มาแล้วทุกคนกับคอมตู้ปลาแต่งเต็มเครื่องนี้นะครับเป็นเคสใหม่ล่าสุดจากทางร้าน adpok เลยนะครับนี่เห็นไหมทุกคนถ้าเราสังเกตดีๆนะครับถ้าเคสตู้ปลาทั่วไปนะครับที่ adpok ประกอบหลายๆเครื่องเนี่ยมันจะมีเหล็กกั้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่เคสตู้ปลา รุ่นนี้นะครับก็คือถ้ามองจากเนี่ยเห็นเป็นกระจกกระจกกระจก ทั้งบานเลยนะครับทำให้เรามองเห็นภายในได้ สวยงามมากๆนะครับอันนี้ป๊อกก็เอามาทดสอบ QC ก่อนส่งนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดู รายละเอียดกันนะครับผมว่าของแต่งอะไรบ้างสเปคเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนิยามคอมตู้ปลาแต่งเต็มของ adpok นะครับนั่นก็คือต้องเป็นสายถักนะครับหรือไม่ก็ต้องมีสายไฟ RGB แล้วก็มีชุดน้ำ3ตอนแบบนี้นะครับจะทำให้คอมตู้ปลาเนี่ยดูสวยดูเต็มมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือนี่ครับชุดระบายความร้อนด้วยน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอนะครับสามารถใช้รูปภาพได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นวิดีโอก็ได้นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับเป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ3ตอนเสริมความสวยงามและยังช่วยในการระบายความร้อน CPU ได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับทุกคนในส่วนของเคสรุ่นนี้นะครับก็จะแถมพัดลมด้านข้าง2ตัวด้านหลัง1ตัวแล้วก็ด้านล่างอีก3ตัวนะครับช่วยให้การระบายความร้อนดีมากๆไม่ต้องห่วงเลยว่าคอมจะร้อนหรือเปล่าในส่วนของสายถักนะครับนั่นก็คือใช้เป็นสายถักสีขาวนะครับเข้ากับธีมคอมตู้ปลาสีขาวเครื่องนี้มากๆนะครับทั้งในส่วนของสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดรวมไปถึงสายไฟเลี้ยงการ์ดจอครับเห็นไหมเข้ากัน มากๆครับผมขาว clean มาต่อครับแรมคอมพิวเตอร์เป็นแรม32 GB 3200 ในส่วนของ CPU ที่อยู่ใต้บล็อกน้ำตัวนี้นะครับก็จะเป็น i5-1340F นะครับ CPU เล่นเกมทำงานยอดนิยมเลยจับคู่กับการ์ดจอยอดนิยมอย่าง RTX 4060 ตัวนี้เป็น Ti นะครับสามารถเล่นเกมความละเอียด 4K 2K ได้อย่างลื่นไหลเล่นลื่นทุกเกมเลยหรือว่าจะไปทำงานออกแบบก็ได้เช่นกันในส่วนของเมนบอร์ดนะครับเป็นเมนบอร์ดยอดนิยม ASRock B70 Pro นะครับตัวนี้ก็เป็นเผื่ออัปเกรดในอนาคตใส่แรมได้4แถวใส่ M2 ได้2ตัวนะครับพร้อมกับชุดระบายความร้อน ภาคจ่ายไฟขนาดใหญ่ในส่วนของ M.2 นะครับความจุ 1,000 กิกเลยเก็บไฟล์ได้เยอะลงเกมได้เยอะ นี่ก็จะเป็นพวกกล่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็จะ ให้ลูกค้าไปด้วยในส่วนของ power supply ผมก็เป็นตัว600 วัตต์นะครับเพียงพอต่อการจ่ายไฟหรือว่าใครอยากจะอัปเกรดเป็น700 วัตต์ก็ได้เช่นกันนะครับแต่600 วัตต์ก็ถือว่าเพียงพอนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับนี่สีขาวสวยงามผมหน้าจอสามารถ เปลี่ยนรูปภาพได้หรือว่าจะเอาค่าสถานะการใช้งาน CPU ความร้อน CPU ความร้อนการ์ดจอเนี่ยได้หมดเลยครับเดี๋ยวพามาดู ลูกเล่นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำตัวนี้กันบ้างสักหน่อยดีกว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนใช่ไหมกด stop ไว้ก่อน เลือกนี่กด run นะครับ ตัวหน้าจอก็จะเปลี่ยน ตามรูปภาพที่เรากดเห็นไหมนี่ หรือว่าเราอยากจะให้ เป็น ความร้อน CPU นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นแนวอวกาศนะครับตัวนี้ตัวโปรแกรมเขา มีมาให้นะครับเห็นไหม อ่ะกลับมาแล้วนี่ก็จะมี รายละเอียดให้เราตั้งค่าเยอะมากเลยนะครับเป็นชุดน้ำที่ ราคาไม่แพงนะครับอ่ะลองกดนี้ดู ปึ๊บอันนี้ก็ สวยเหมือนกันเป็นแบบ แนวนาฬิกานะครับนี่แบบแนวอวกาศเลยว่ายังสวยเลยนะ ฟึบนี่ก็จะบอก อุณหภูมิ CPU แล้วก็ CPU โหลดนะครับนี้ CPU ไม่ได้ใช้อะไรก็โหลด 0% นะครับ นี่ ในส่วนของการปรับโหมดไฟนะครับสามารถ ปรับโหมดได้อันนี้ adpok sync ไฟทั้งระบบไว้นะครับด้วยโปรแกรมตัวนี้อ่ะ นะ adpok จะปรับให้ดู ปึ๊บเห็นไหมเห็นไหมครับสีฟ้าทั้งหมดเลยหรือว่าเราจะเลือกเป็นสีเขียวอ่ะกดปุ๊บแบบสีเขียว สีเหลืองสีแดงเห็นไหมครับ สีชมพู น้ำเงินฟ้าหรือเป็นสีขาวแบบนี้ก็ได้นะครับ adpok sync ไฟทั้งระบบแล้วนะแล้วก็ดูข้างล่างครับผมไหม ตัวพัดลมการ์ดจอก็เป็นสีขาวนะครับมีไฟเหมือนกัน นี่ก็ แต่งเต็มนะครับจัดให้ทั้งระบบเลยอยากให้ adpok ปรับไฟอะไรไว้ให้ก็แจ้งได้อยากให้ลงเกมอะไรก็บอกได้นะครับถ้านึกถึงคอมตู้ปลาเนี่ย adpok ให้นึกถึงไลน์ adpok เลยนะครับเพราะ adpok ประกอบมาหลายร้อยเครื่องแล้วนะครับ QC อย่างดีรู้ว่าอะไรดีไม่ดีนะครับอะไรติดปัญหาอะไรตรงไหน adpok จัดให้ได้หมดนะครับสามารถแนะนำการแก้ไขการดูแลรักษาได้ ครับนี่ ถ้าอยากเช็คเครดิตอะไรยังไงนะผมลอง search คอมตู้ปลาดูนะครับก็จะเห็น adpok เนี่ย น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับกับผลงานรีวิวคอมตู้ปลาและ adpok มีเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมีอีกเครื่องหนึ่งของผมกับชุดน้ำ Valkyrie นะครับตัวนี้ก็เป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ ที่มีหน้าจอเหมือนกันแต่เป็นรุ่นที่เพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้วเลยนะครับแถมตุ๊กตาแล้วก็แพ็กเกจเนี่ยผมเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยสำหรับใครที่สนใจคอมตู้ปลานะครับ ดูรายละเอียดใต้ช่อง adpok ได้เลยนะ ถ้าอยากแต่งเต็มแบบนี้แนะนำเตรียมงบไว้สักประมาณ 35,000 ถึง 40,000 ขึ้นไปนะครับก็จะได้ สวยงามสเปคแรงแบบนี้เลยนะครับในส่วนของรายละเอียดเครื่องนี้จะมีอะไรบ้าง adpok เดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ adpok ขอตัวไปก่อนนะครับถ้านึกถึงคอมประกอบนึกถึง adpok เลย